สวัสดีครับ บริษัทบอลพรจำกัด รับจำหน่ายเตียงทั่วประเทศครับ จะซื้อ ครับครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำเตียง เตียงเตียงรุ่นใหม่ ได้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 สองสามวันค่อยไปถึงนะครับขอบคุณครับ เราจะตัดต้นไม้ต้นนี้ดีไหมนะ เป็นไม้สักซะด้วย ตัดก็ตัด
ใครบังอาจ ตัดต้นไม้สักข้า ข้าต้องออกไปซะแล้ว โอ๊ยเจ็บมากเลยอ่ะ
ว่าทำไมมันตัดยากจังสงสัยต้องเอาเลื่อยมาตัดซะแล้ว
ทนไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
บังอาจเหรอ คิดว่าข้าเป็นใคร ตายแล้ว
ยากยาก
ไป
ข้าจะแก้แค้น เจ้าป่าเจ้าเขา แก้แค้นแก ต้นไม้สัก แกตายแน่ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป
กับช่องไตเติ้ล Channel
หรือช่องบันเทิงสตูดิโอ
และบุงคะสตูดิโอของเรา
ให้ติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามละครตอนต่อไปด้วย
และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรา
ใช่ สับตะไคร้ด้วย
เดิน